ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เรามารดน้ำน้องกระบองเพชรกันนะ แต่ว่าวันเนี้ย จะมารดน้ำน้องแบบไหน มาติดตามรับชมกันครับ จะใช้หลอดหยดเนี้ย ทำการดูดน้ำขึ้นมา แบบนี้เลย นี่นะ รดน้ำน้องกระบองเพชรในวันนี้เราจะใช้หลอดหยด หยดน้ำให้น้องกันครับ นี่นะ ค่อยๆหยด ตรงเนี้ย ไม่งั้นถ้าเกิดรดน้ำแรงไป เดี๋ยวน้ำท่วมน้องน้องเลี่ยงเอา ต้นน้องเล็กมาก โอเค หยดน้ำน้องกระบองเพชร ค่อยๆหยดไปเรื่อยๆครับ ต้นเล็กต้นน้อย ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ